สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานจากโครงการ U2T โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หนึ่งตำบล หนึ่งมหาวิทยาลัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ตำบลตาหลวงค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ เราสองคนจะพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับของดีของเด่นของตำบลตาหลวงกันอีกหนึ่งอย่างค่ะ นั่นก็คือข้าวทอดกระทงทองนั่นเองค่ะ โดยข้าวทอดกระทงทองนะคะจัดตั้งขึ้นโดยกลุ่มสตรีสหกรณ์ของตำบลตาหลวงค่ะ โดยมีคุณกนกพรอักษรภูสิพงศ์เป็นประธานกลุ่มของที่นี่ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนการทำและความน่ากินของข้าวทอดกระทงทองนะคะ เรามาทำความรู้จักคร่าวๆกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าข้าวทอดกระทงทองมีความเป็นมาอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ ข้าวทอดกระทงทองนะคะ หรือว่าข้าวแตนเป็นขนมพื้นบ้านทางภาคเหนือที่นำเอาข้าวเหนียวเป็นวัตถุดิบหลักในพื้นที่มาผลิตและแปรรูป ซึ่งเป็นการถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งค่ะ แต่ในปัจจุบันไม่ได้เป็นเพียงแค่ขนมพื้นบ้านแล้วนะคะ ได้มีการปรับโฉมหน้าผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลาย ทางรูปแบบรสชาติ ได้มีการค้นคว้าผลิตขนมขึ้นมาจากข้าวกล้องค่ะ เพื่อส่งเสริมสุขภาพ โดยการนำข้าวเหนียวและข้าวเหนียวดำกล้องมาผสมให้ลงตัวจนสำเร็จเป็นขนมที่ต้องการ รวมถึงหน้าการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้ดูสวยงามน่าซื้อ และปรับปรุงรสชาติให้เป็นที่นิยมของลูกค้าอยู่เสมอ เช่นข้าวทอดหน้าน้ำตาลมะพร้าว ข้าวทอดหน้ามะพร้าวกุ้ง ข้าวทอดหน้าธัญพืชเป็นต้นค่ะ
ค่ะรสชาติของข้าวทอดกระทงทองนะคะ จะมีความหวานกรอบหอมมันแล้วก็อร่อย ซึ่งตรงนี้นะคะจะมีคุณค่าทางโภชนาการสูงด้วย เพราะว่าได้ผสมธัญพืชชนิดต่างๆ ลงไปค่ะ เช่น ถั่ว งาขาว งาดำ โดยผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานของสหกรณ์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของข้าวทอดกระทงทองของที่นี่นะคะ คือการนำน้ำตาลมะพร้าวที่เราผลิตเองจากในชุมชนค่ะ มาทำเป็นขนมด้วย ข้าวทอดกระทงทองของที่นี่นะคะ ยังได้รับคัดเลือกให้เป็นสินค้าโอท็อปของเมืองราชบุรี และได้รับคัดเลือกให้นำจัดจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ และจุดขายของฝากทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ ค่ะ เราก็ได้รู้จักกันคร่าวๆแล้วนะคะ ว่าข้าวทอดกระทงทองของเรามีความเป็นมาอย่างไรบ้าง ตอนนี้นะคะเรามาพบกับผู้เชี่ยวชาญด้านการทำข้าวทอดกระทงทองค่ะ คุณกนกพรค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอเชิญแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อกนกพร นามสกุลพงษ์พันธ์นะคะ เป็นประธานกลุ่มอยู่ที่นี่ของของตาหลวงค่ะ ความเป็นมาของการทำข้าวทอดกระทงทองครั้งหนึ่งที่ อืมรัชกาลที่เก้าเรารณรงค์ให้ทานข้าวกล้อง แล้วทำยังไงจะเอาข้าวกล้องมาผสมทำอยู่ได้ แล้วเด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้ แล้วก็เป็นของฝากได้เป็นของว่างก็ได้ค่ะ เราก็เลยใช้ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวกล้องเอามาผสมแล้วก็ ข้าวเอามาแช่ด้วยน้ำแตงโม แล้วก็มีน้ำธัญพืชอีกตัวนึงใส่ผสมอยู่ค่ะ สารกรอบสารกันบูดไม่มีนะคะ เช็คได้ทุกอย่างค่ะ
ค่ะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของที่นี่ค่ะ มีความแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรบ้างคะ
กรอบใหม่อยู่เสมอ เราจะไม่มีการทำสต็อกไว้เยอะลูกค้าสั่งมาเราก็ทำส่งให้ค่ะ เรารับงานไม่มีการผิดงานค่ะ เรารับแล้วเราทำให้ทันเราก็ส่งได้ทุกอย่างค่ะ
อ่ารสชาติไหนที่เป็นที่นิยมของลูกค้าคะ
เป็นพวกธัญพืชอะค่ะ พวกธัญพืชพวกเนี้ยมันมีเอ่อเม็ดฟักทองอะมันมีประโยชน์มากเลย พวกธัญพืชเดี๋ยวนี้ธัญพืชจะขายดีกับเพื่อนเลยค่ะ น้ำตาลก็น้อยลงไปนิดนึง ดั้งเดิมจะเป็นหน้าน้ำตาลดั้งเดิมมนุษย์ที่เคยทำมาแล้วก็พัฒนาเรื่อยๆ แล้วอันนี้เป็นหน้าที่สองจากการที่ทำข้าวทอดกระทงทอง คำว่าข้าวทอดกระทงทองคือเดิมทีเป็นถ้วยๆนะคะ แต่จากถ้วยมันใส่หน้าได้น้อยแล้วเราส่งส่งออกไม่ได้ส่งออกลำบาก ก็เลยต้องกลับมาเป็นแผ่นเหมือนทั่วทั่วไปที่เป็นข้าวแต่นทั่วๆไป ถามว่าข้าวทอดก็คือตระกูลเดียวกับข้าวข้าวแต่นค่ะ ทีนี้ทำไมในนี้ตั้งชื่อมันเป็นถ้วยแล้วก็เลยตั้งว่าให้มันแตกต่างกันถามว่าข้าวแต่นไปตรงไหนก็ก็มีข้าวแต่นทั้งนั้นค่ะ
อ่า
ก็ทำให้มันแตกต่างกันไป แล้วก็เลยใส่หน้าเยอะแล้วเราก็ดูคุณภาพของเราด้วย เพราะว่ามันมีมีประโยชน์เยอะแล้วต้นทุนมาเนี่ยแพงมาก <laughs> เม็ดฟักทองค่ะใช้ของบริษัทกามือนะคะค่ะ เราก็เลยใช้อันนี้มามาตลอดค่ะ เป็นมกหน้าธัญพืชนี่แหละค่ะ ที่มีเม็ดมะม่วงมีอะไรพวกเนี้ย ถั่วลิสงจะไม่ใช้นะคะ เพราะมีคนต่างชาติมามาทาน ถ้าถั่วลิสงบางคนเขาจะแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
แล้วก็ทางกลุ่มของเรานะคะ เคยได้รับรางวัลอะไรมาบ้างคะตรงนี้
ก็คัดสรรดาวมามาได้ห้าดาวมาสองปีคัดครั้งหนึ่งได้มาสี่ห้าใบนี่
อืม
ค่ะ ตรงนี้มีอยู่สี่ใบแล้วค่ะ ที่เห็นอยู่แล้วก็ไม่ได้เอาขึ้นมาก็มีอยู่ค่ะ ใช้ค่ะเป็นโอท็อปห้าเป็นโอท็อปห้าดาวค่ะ ของจังหวัดราชบุรีค่ะ นี่สี่ใบค่ะห้าใบค่ะสองปีทำครั้งหนึ่งค่ะ ใช้น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลในในในตำบลเนี่ยค่ะค่ะ
อืมเราจะฝากช่องทางการติดต่อที่สามารถอ่าผู้ที่สนใจอยากจะติดต่อซื้อเราจะสามารถติดต่อได้ทางไหนได้บ้างคะ
ติดต่อทางไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยจะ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 สะดวกที่สุดสำหรับเรานะคะค่ะ บางทีที่เขานินิยมขายออนไลน์อะไรพวกเนี้ยมันบางทีก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่สู้มีไลน์บางทีเขาใช้ไลน์แล้วพอมีเบอร์กันอย่างเงี้ยมันก็กระเด้งหากันแล้วบางทีถามมาเราก็ส่งรูปหน้าตาให้เขาดูอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกมันมันสะดวกกว่าที่เป็นออนไลน์อะไรพวกนั้นมันหรือว่าไม่ถนัดก็ไม่รู้นะถามว่าเล่นก็ไม่เก่งทำก็ไม่เก่งต้องอาศัยลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะ <chuckles>
ค่ะแล้วก็มีการจัดจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าแล้วก็จุดจำหน่ายของฝากด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนคะตรงนั้นมีขายที่ไหนบ้างตามห้างสรรพสินค้า
อ๋อมีในเครือข่ายของเดอะมอลล์ทุกทุกสาขา
ค่ะ
แล้วก็มีท็อปทุกสาขาเดอะมอลล์จะมีหน้าทุกหมดเลยแต่ที่ของท็อปจะมีหน้างางามะม่วงแล้วก็มีหน้านี้แล้วก็เป็นหมูหยองอันนี้หมูหยองไม่ได้เอามา <chuckles>
ค่ะ
หมูหยองหมดพอดีด้วยค่ะ
เชิญฝากช่องทางการติดต่อได้เลยค่ะ ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรเผื่อผู้ผู้สนใจค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าถ้ามีถ้าสนใจยังไงนะคะโทรโทรสั่งได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งห้าหกห้าเก้าเก้าสี่เก้าแล้วก็โทรทางไลน์ก็ได้เพราะว่าเบอร์นี้เป็นเป็นไลน์ได้เลยค่ะกระเด้งเป็นไลน์ได้เลยแล้วก็ขอดูหน้าตาเราส่งให้ได้พร้อมกับราคานั้นๆค่ะค่ะจำหน่ายแบบโทรมามาทางโทรศัพท์อะจะสะดวกที่สุดนะคะค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้พาทุกคนนะคะมาพบกับของดีของเด่นอีกอย่างหนึ่งของตำบลตาหลวงเราค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณกนกพรมากๆเลยนะคะที่ได้ให้ความรู้แล้วก็มีการสาธิตวิธีการทำด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็ฝากไว้นิดนึงของเราก็มีการส่งออกด้วยนะคะมีโควิดแต่ก็ส่งออกแต่ก็ไปตามสถานการณ์ค่ะก็ไม่มากเท่าไหร่แต่ก็เป็นลูกค้าเก่าที่เคยสั่งแล้วก็กลับมาสั่งเอาไปอีกคือถ้าเป็นเก่าไปแล้วกลับมาเราดีใจแต่ถ้าไปแล้วไปเลยไม่ดี
ค่ะ
<laughs> ค่ะก็ยังต่อเนื่องอยู่แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ค่ะรอบนึงทีก็สิบลังลังนึงก็ประมาณสี่สิบแพ็คสี่สิบแพ็คแบบนี้นะคะแล้วเขาเอาไปเอาไปแบบนี้นะคะเขาเขาก็ให้ติดโลโก้อะไรของเขาไปอย่างเงี้ยเหมือนของเราอย่างนี้เลยแต่ของเรานี่หกเดือนแต่เขาพิมพ์มาให้เราปีหนึ่งเรายังบอกว่าของเราเราก็การันตีไว้ก็แค่หกเดือนนะคะแต่อยู่ที่ร้อนไม่ดีนะคะต้องอยู่ที่เย็นๆอย่างเงี้ยแต่ของเขาเนี่ยตีมาให้เราอะติดติดให้เขาอีกทีเนี่ยปีหนึ่งนี่อ่านโอ้โหทำไมยาวจังเลยก็นึกว่าจะไม่กลับมาเอาเราอีกทุกวันก็ยังเอาอยู่ค่ะยังยังเอาอยู่ <chuckles> ปีหนึ่งก็สองสามครั้งเขาเขาไปเรือค่ะเขาส่งไปทางเรือค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะเราสามคนแล้วก็ทางทีมงาน U2T ประจำตำบลตาหลวงของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงต้องขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ